พี่ครับผมเล่นคริปโตอยู่แนะนำการเล่นหน่อยครับคริปโตเหรอ ให้ผมแนะนำจริงๆนะอันนี้คือผม ต้องขอเท้าความก่อนว่าตอนนั้นผมกด rank ประมาณ season 4มั้ง แล้วดันไปเจอกับพวก pro player ที่เขาเป็น Predator ตอนนั้นผมอยู่ใด ไปเจอพวก Predator ที่เขาอยู่ teammate กับเรานะผมก็บอกว่าเอ้ยจะให้ผมเล่นตัวไหนครับ ใช่ผมก็พูดกับเขาดีๆเพราะว่าเขาเป็นคนไทยตอนแรกไม่รู้ เขาบอกว่า เล่นคริปโตก็ได้กิบบี้ก็ได้ตอนนั้นผมกดคริปโตไป เขาเลือกให้ผมเล่นแบบอันนี้ผมจำลองสถานการณ์ใน rank นะผมไม่รู้ว่า ในเกมปกติมันเป็นยังไงแต่เขามักจะบอกว่า โดรนผมอ่ะ ต้องรีบใช้ เพราะว่าโดรนความสามารถเรารู้กันดีอยู่แล้วมันระเบิดเกาะถูกต้องปะ50หน่วย3คนก็เท่าไหร่150หน่วย พอระเบิดเสร็จปุ๊บ เพื่อนเราผมไม่รู้นะว่ามันโดน slow หรือเปล่าแต่พอที่ผมไปเปิด vision ให้เพื่อนอ่ะ ผมเปิด vision นะแล้วผมก็กดระเบิด แล้วผมก็บินผมยังบินโดรนอยู่นะ แล้วพอเกาะมันแตกปุ๊บคือเพื่อนผมอะไปถึงศัตรูหมดแล้ว แล้วจากที่ vision ที่ผมเห็นแล้วก็ที่ผมนั่งดูนะเหมือนกับว่าพอผมเปิดโดรนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยระเบิดเกาะน้อง ผมบินเอาโดรนบินเข้าไประเบิดเกาะแต่ระหว่างที่ผมบินอยู่อะเพื่อนผมอะคือโถมแล้วเพราะว่าตามหลักสัญชาตญาณคืออะไร พอทุกคนโดนโดรนของคริปโตสแกนหรือแม้แต่การโดนระเบิดเกาะหลายๆคนมักจะวิ่งหนี และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะยิงโดรนทิ้งแต่หลายๆคนมักจะวิ่งหนีโดยรวมก็คือผมด้วยเช่นกัน ใช่ สรุปก็คือ ผม fight แบบชนะแบบใสนะเพื่อนผมไม่แบบ เลือดลดน้อยมากเพราะว่าเขาเก่งด้วยแหละในเรื่องของการยิง Wingman เขาแม่นโคตรๆเลยผมจำไม่ได้แล้วเขาชื่อว่าอะไร ผมจะสรุปให้ฟังก็คือ การเล่นคริปโตเนี่ยอย่างแรกเลย ulti จะมีประโยชน์ได้ คือต้องเปิด fight ไปใช้หลัง fight ก็คือมันเสียประโยชน์เพราะมันแค่ระเบิดเกาะนึกออกปะ ใช่ หนืด เปิด fight ได้หนืดได้ลดเกาะ คุณชนะ คำถามก็คือทำยังไงให้ได้ vision แบบนั้น เพื่อนร่วมทีมต้องสำคัญเพื่อนร่วมทีม บางคนคือแบบว่าวิ่งไม่คิดชีวิต เราใช้ไปบางทีมันก็ไม่สามารถสำลิดผลคือทีนี้ท่านี้มันต้องขึ้นอยู่กับคนด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นสมมติเป็นสไตล์ผมนะการเอาโดรนไปบิน เพื่อเช็คหาศัตรู ผมมักจะไปเปิด vision ก่อนเพื่อนๆเสมอ สมมุติว่าอันเนี้ย เขาเรียกอะไรวะตรงนี้มีเขาเรียกอะไรอะผมต้องเดินจากตรงเนี้ย ไปถึงตรงเนี้ย สมมติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วเพื่อนผมอยู่ตรงนี้ ผมต้องวิ่งมาประมาณตรงนี้ก่อนไปถึงคนแรกนะ แล้วเอาโดรนเช็ค vision เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเจอปุ๊บเพื่อนทุกคนจะวิ่งเข้ามาเพื่อมาอยู่หลังผม หรือว่าอยู่ในระดับเดียวกับผม แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สูตรการระเบิดเกาะ เพื่อนผมก็โถม ถูกต้องไหม พอผมระเบิดเสร็จปุ๊บผมปล่อยโดรนผมเดินเข้าไปยิงต่อ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย คำถามก็คือทำไมผมต้องวิ่งเพื่อมาเปิดไฟตรงนี้ก่อน นั่นก็เพราะว่าสมมติผมอยู่ตรงนี้ แต่ผมจะสแกนคนตรงนี้ ผมเลือกใช้โดรนตรงนี้ ผมบินแอดตรงนี้ ผมว่าผมยกตัวอย่างให้ประมาณ100 เมตรแล้วกัน เพื่อนผมวิ่งมาตึ๊ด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 โถมนะโถมนะโถมนะโถม ผมระเบิดเกาะ perfect ทุกอย่าง perfect แต่เพื่อนดันล้มไปคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ไม่ไหว ผมที่อยู่ห่าง100 เมตร จะเดินมาเนี่ย กว่าจะเดินมาคือเพื่อนอาจจะตายห่าไปก่อน นั่นก็เลยเป็นที่มาในแนวคิดของผมว่าทำยังไงให้เราเข้า fight กับเพื่อนได้เร็ว โดยเฉพาะคริปโต เพราะว่าคริปโตมันบังคับโดรนใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ นี่คือแนวคิดของผม ไปเปิด fight ก่อน พยายามวิ่งนำหน้าเพื่อนอ่ะ หรือว่าไม่ให้ช้ากว่าเพื่อนอ่ะ แล้วก็การเลือก position ในการใช้โดรนก็สำคัญ อาจจะวิ่งไปหาที่กำบังไกลกว่าเพื่อนเขาจะนำหน้าเพื่อนไปนิดหน่อย เพื่อจะเข้า fight ได้เร็วขึ้นในขณะที่เรากำลังจะยกเลิกการใช้โดรนแบบระเบิดเกาะอะไรเงี้ยไปแล้วอะไรเงี้ยในความคิดผมประมาณนี้ในการสำหรับคริปโต Bloodhound ควรเล่นยังไงครับอ๋อไล่เป็นทีละคนทีละคนใช่ไหมโอเค Bloodhound สิ่งที่ผม เจอมาแล้วก็สไตล์การเล่นของผม Bloodhound นะ และ pro player หลายคนเมื่อประมาณซีซั่น1ซีซั่น2เขาเล่นกันแบบไหน ผมรู้นะว่าซีซั่นนี้เล่นกันยังไง แต่ว่าซีซั่นก่อนๆเนี่ยเขาจะ ไม่ใช้ ulti เพื่อ fight ฟังผมดีนะเขาจะไม่ใช้ ulti เพื่อ fight ulti ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างของ Bloodhound ulti ช่วยในเรื่องของการมองเห็น ไม่ว่าจะอยู่ไกลพันลี้เป็นเท่าไหร่500 เมตร 400 เมตร ถ้ามันขึ้นวิบวับสีแดงตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน ถูกต้องไหมอันนี้คือ ulti ของ Bloodhound เขา pro player หลายคนเนี่ยพอ ulti มาปุ๊บเขาจะเลือกที่กดใช้ทันที เพื่อจะตามหาคน อันนี้คือ pro player ที่ผมได้ดูแล้วก็ได้ศึกษานะ ตอนนั้นผมก็ชอบ Bloodhound เหมือนกัน ใช่ แล้วก็ Bloodhound skill ของมันเนี่ยเป็นการสแกนแบบทรงกรวย แล้วก็มีมิติมี deep มีความลึกของมัน สมมุติว่า เราอะสแกนหน้าอย่างนี้นะ แล้วกด Q สแกน บางทีอาจจะไม่เห็นคนที่อยู่ข้างบน เพราะมันออกมาเป็นกรวย มันเป็นกรวยอะ กรวยกรวย ทีนี้เราต้องเลือกใช้ แต่ผมอาจจะแนะนำได้เพียงแค่ ulti ulti เนี่ยใช้เพื่อหาคนแล้วไปยิง แล้ว <laughs> มันจะมีช่วงซีซั่น1ซีซั่นแรกเนี่ย Bloodhound combo บังกะลออย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้สำหรับเทคนิคบังกะลอ คือมันเอาแล้วอันนั้นมันเอาแล้วมันเอามากๆ1-3ใครจะไปวะ Bloodhound ก็มาละมันเอาแล้ว Ulti ของ Bloodhound มีไว้หาคนมีไว้ movement แล้วก็ข้อเสียของ Bloodhound ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ตอนที่กด ulti อ่ะสังเกตดีๆว่า FOV อ่ะจอเรามันจะยืดขึ้น มันจะกลายเป็นประมาณ 120 FOV 130 FOV ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นหรือเปล่า แต่เชื่อผมลองไปใช้ดูได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้สึกผิดปกติ ลืมคำพูดที่ผมพูดไปซะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะยิงไม่ได้ คุณอาจจะรู้สึกมีการแปลกๆ ใช่ลืมคำพูดผมไปซะ มันไม่ได้มี FOV ที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับคนที่ไม่รู้สึกนะ แต่ผมรู้สึก ผมก็จะพูดว่า FOV มันแตกต่างกัน แล้วมันเคยมีปัญหาในเรื่องของการแก้ไขแบบนี้ด้วย ทาง EA เคยออกมา buff ไม่ได้ออกมาแก้ไขเรื่องของ FOV แล้วด้วยซ้ำ <laughs> แต่มันก็ เชี่ย คือเขาจงใจสร้างมาให้มันมี FOV แต่เขาอาจไม่ได้จะมากขนาดนั้น นี่สำหรับการเล่น Bloodhound ประมาณนี้ กด ulti เพื่อหาคน แล้วก็ไปยิงกับเพื่อน แล้วก็เปิด vision ได้ด้วยการใช้กรวย QQ ของตัวเองแค่นั้นเอง อ่ะ Caustic เนี่ย อันนี้ผมพูดโดยรวมแล้วกัน ถัง มี damage ถัง ติด vision ติด vision เพื่อน ติด vision ศัตรู เลือกเอา <laughs> แล้วก็ ultimate ของมัน support เพื่อนมากๆ ultimate เนี่ยผมอยากให้จะเก็บไว้พูดตอนหลัง เอา skill Q มันก่อน skill Q เนี่ย ก็คือการวางถัง ผมแนะนำให้วางในเรื่องของตัวเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมหิน คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เคยเล่น Valorant ไหม Valorant อ่ะ หรือแม้แต่ CSGO อ่ะ การที่เราถูกยิงเพราะเหลี่ยมเนี้ยแอบอยู่เหลี่ยมนี้ มิดเหลือเกิน แอบอยู่เหลี่ยมนี้ มิดเหลือเกิน ออกไปปุ๊บโดนยิงหัวแตกตาย เหตุผลก็คือที่เหตุผลที่ผมให้นึกนะ คือให้เราเอาถังแก๊สอะไปวางตรงจุดนั้นนึกออกปะผมวาดรูปให้ดูแล้วกัน Caustic อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูตามมา นึกถึงตึกที่ผมชอบลงบ่อยๆนึกถึงตึกที่ผมชอบลงบ่อยๆ ตรงนี้จะเป็นประตู ตรงนี้จะเป็นประตู และตรงนี้จะเป็นประตู อันนี้จะเป็นชั้น2ถูกต้องปะจำได้ไหมมันจะมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้2ชิ้น เคาน์เตอร์ชิ้นหนึ่ง ตรงนี้หน้าประตูชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นแผ่ตรงนี้ชิ้นหนึ่งประมาณนี้ ทีนี้สำคัญของการเล่น Caustic skill Q ของมัน หลายๆคนมักจะเอาไปวางตรงนี้ ไม่ผิดเว้ยอันนี้คือในกรณีที่เราจำเป็นที่ต้องการแคมป์บ้านจริงๆ ใช่ เพราะอะไร เปิดมาคนไม่โดน damage อยู่แล้วเว้ยถึงแม้โดนก็โดนน้อยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกที่จะวางขอบเนี้ย ที่ตามภาพผมดีนะขอบนี้ ศัตรูจะโดนตอนไหนโดนตอนที่มันเปิดประตูแล้วเข้ามาแล้ว โดนเสร็จปุ๊บติด slow กว่าจะเดินออกไปได้คือยากถ้าเรา set fight กันดีๆแล้วเรายิงมัน มันล้มแน่นอนหรือแม้แต่จุดนี้ ก็จะวางไว้ตรงนี้ นึกออกปะหรือเหลี่ยมนี้ การศัตรูเดินมาทางนี้ เพื่อมาเช็ค ที่ผมพยายามต้องการจะสื่อก็คือทาง Caustic เนี่ยวางตรงเหลี่ยมๆวางอย่าเขาจะวางเพื่อให้มันระเบิดไม่ได้วางเพื่อให้เขายิงอ่ะนึกออกปะไม่ได้วางเพื่อให้เขายิงแก้ วางเพื่อแบบจุดบอด vision อ่ะ อะไรที่ผมพูดปะ ใช่ประมาณนี้สำหรับ Caustic ส่วน ultimate ของมันผมชอบมาก ultimate ฝั่งตรงข้ามเล่น Caustic เพื่อนผมแล้วก็ตัวผมทีมผมเนี่ยยิงตี้ Caustic ล้ม เพราะว่านั่นมันสดเข้ามา เลยนะแล้วก็คือเหมือนกับว่าโดนระดมยิงอ่ะ Caustic ทำยังไงรู้ไหมมันปา ultimate อะลงเพื่อน ปาเสร็จเพื่อนเลยนะ ผมถามหน่อย vision นั้นบอดแล้วแต่ถ้าเกิดเรามี scope ทองอันนั้นคนละเรื่องมันก็สามารถยิงได้แต่สุดท้ายแล้วใครจะกล้าเข้าไปเอาข้างในนั้นถูกต้องไหมไม่มีทำให้เรา save เพื่อนไม่ได้เปาะหนึ่ง หลายๆคนส่วนใหญ่มักจะใช้ ultimate ในเรื่องของการฆ่าฟันฆ่าฟันฆ่าฟันแต่ผมอยากให้เรามองในเรื่องของการ defense เพราะว่า ultimate อะแม่งปาผมไม่รู้นะคือผมไม่ค่อยเล่น Caustic การปาของ Caustic เนี่ยจะปาแบบ ระเบิดตอนไหนมีชิ่งไหมหรืออะไรไหมอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆแต่ปาให้มันได้ประโยชน์เนี่ยผมว่าปาใส่เพื่อนที่ล้มเพื่อ defense เพื่อนคนนั้นเพราะอย่างที่ผมบอก เชี่ยมีสามมันดีกว่ามีสองป่าวะใช่ไหม ประมาณนี้สำหรับการเล่น Caustic ผมอาจจะแนะนำได้ ไม่ดีแล้วก็อาจจะได้แค่เชิงเทคนิคเชิงพูดเพราะว่าผมไม่ได้เก่งที่จะเล่นขนาดนั้นแล้วก็ไม่ใช่ main Caustic ด้วยแต่ว่าที่เห็นเท่าที่แนะนำได้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Caustic โอเค
ชอบโกงเขา
เรายังอยู่ใช่ไหมหมอ คือหมอตอนนี้มันถูก rework ออกไป ไม่ใช่สิเขาจะถูก rework เรื่องของ fast heal fast heal เนี่ย สำคัญมากสำหรับตัวผมผมบอกได้เลยนะว่า fast heal สำคัญมากสำหรับตัวผมผมมักจะเข้าไปเอากระสุนออกมาก่อน ผมมักที่จะไป burn กระสุนศัตรูก่อนและเพื่อนผมเข้าไป fight ในขณะที่มันกำลังชักแม็ก แล้วผมก็มารีเลือดตัวเองเพราะผมรีเลือดเร็วอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
กับข้าวครับกับข้าว
หลายๆครั้ง มัน heal เร็วไม่ได้แล้วทีนี้การใช้งาน skill Q ก็ใช้ตอน heal เรื่องปกติมากสำหรับการที่เพื่อนลดก็เพื่อนขอโดนก็ให้เพื่อนไม่ขอก็ไม่ให้ <laughs> ถูกต้องไหม skill E ส่วนใหญ่ก็มักจะได้ drop เกราะม่วง พวกช่วงที่แบบเปิดอันแรกๆก็จะได้เกราะม่วงอันที่2ด้วยเหมือนกันจะมีสิทธิ์ได้เกราะม่วง บ่อยมาก แล้วประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการที่มันถูก rework skill heal ของมัน ถูกต้องปะ อันนี้เราจะต้องเล่นกับความรู้สึกของเพื่อน เล่นกับความรู้สึกของตัวเอง เล่นกับความรู้สึกของศัตรู การ ผมยกตัวอย่างนะ fight 3-3ผมพยายามที่จะ คือทำยังไงก็ได้ ให้เราอยู่ใกล้เพื่อนที่สุด หรือไม่ต้องใกล้ขนาดที่แบบว่า มากจนเกินไป ผมพูดคำว่า ชุบทัน เพื่อนล้มสามารถที่จะ support ทัน พูดอย่างนี้ดีกว่าสำหรับ คนเล่นหมอ support เพื่อนให้ทัน อันนี้คือในความรู้สึกผมนะ แล้วเราไม่ควรตายหาคนแรก ตายหาคนแรกคือหมอคือไร้ประโยชน์มาก ไร้ประโยชน์จริงๆอะ skill Q ก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้ว skill ultimate ก็ไร้ประโยชน์อยู่แล้ว เชี่ยแม้แต่ passive ยังใช้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราตายคนแรก ถูกต้องไหม พยายามยืนตำแหน่งให้ดี แต่ไม่ใช่ว่ายืนหลังสุดด้วยยืนหลังสุดไม่ใช่คำตอบสำหรับการที่ safe มากที่สุด ยืนตรงกลาง fight ทีนี้ อย่างที่ผมให้บทเรียนไป ไม่ตายหาคนแรก แต่ผมเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะผมตายหาคนแรกบ่อยๆ ผมมักจะเข้ามาใน fight อ่ะ มันด้วยความเคยชินอ่ะ ผมมักจะเข้ามาใน fight คนแรก แล้วก็ตายหา แต่ที่ผมแนะนำก็ อยู่กับ fight อยู่กับ fight ไว้ พยายามอยู่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคน control fight อ่ะนึกออกปะ หัวใจของมันนะทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนล้มปุ๊บ เราสามารถชุบได้ทัน แล้วเพื่อนไม่โดนซ้ำตายหา นั่นแหละ อันนี้คือ keyword ในการเล่นหมอของผม แล้วก็ ในการเล่นอนาคตของผม <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละ สำหรับการเล่นหมอ ผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ไนท์ละกัน ถ้าใครเห็น stream ผมตอนผมเล่นกับไอ้ไนท์แม่งเล่นหมอ แม่งไปยืนอยู่ข้างบนอ่ะ มันจะมีเมืองบังเกอร์อยู่อ่ะ แล้วก็จะมีตรงเมืองข้างบนที่อยู่ข้างบนบังเกอร์ ถ้าสมมติเราออกทางด้านซ้ายนะ เราออกบังเกอร์ ด้านซ้ายมือจะเป็นด้านอยู่ข้างบน แม่งเล่น snipe แม่งเล่นหมอ แม่งไปยืนอยู่ข้างบนอ่ะ จะ support เพื่อนยังไงทันวะ แต่ผมก็เข้าใจว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ แนวคิดคนเรามันไม่เหมือนกัน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะล้มตอนไหน เราจะล้มตอนไหนถูกต้องปะผมล้มก่อนคนแรกก็จบ ประมาณนี้สำหรับการเล่นหมอ เพราะว่ามันอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของ การชุบเพื่อน อย่างที่ผมบอกเว้ย หมอชุบเพื่อน ไม่มันแค่กด F มันแค่กด interact แล้วมันสามารถจะหยิบปืนมายิงได้ พยายามโซน เข้าใจปะชุบเสร็จ พยายามกดฮิวเลือดหลังบังหลังโดมของเรา ถ้ามันหนึ่งเหลือกัน1-1นะ สมมุติว่าเหลือกัน1-1-1แล้วเพื่อนเราล้มสองมันเพื่อนมันก็ล้มสองเราชุบเพื่อนแล้วเรากดยากับเรา เราไปชุบเพื่อนแล้วเราก็กดยา หลังโดมมันอะ มีสิทธิ์ได้เปรียบ เพราะว่าหนึ่งคือถ้ามันโถม ยังไงมันก็สู้ชิวเราไม่ได้มันจะสู้ไอ้ barrier เราไม่ได้เพราะเราจะเล่นกับ barrier ถูกต้องไหม นั่นคือเราได้เปรียบ แล้วก็พยายามที่จะรอเพื่อนเกิด เพื่อจะชุบเพื่อนใหม่อีกรอบหนึ่งผมว่ามันต้องล้มแน่นอน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ประมาณนี้แหละแล้วก็พยายามที่จะไม่สด ตอนที่ชุบเพื่อนอยู่เนี่ยพยายามที่จะ safe เล่นแบบ safe safe เพราะสุดท้ายแล้วการเล่น safe มันดีอ่ะเพราะว่ายังไงก็คือ เรามีแพ็ค backpack กันอยู่ข้างหน้าแล้วถูกต้องปะกดยาทำอะไรไปก่อนก็ได้รอเพื่อนเกิดแค่นั้นเอง มันทำให้เรามีเลือดที่มากกว่าเขาแล้วก็ได้เปรียบศัตรูอันนี้คือสำหรับผมนะสำหรับแนวคิดของผมประมาณนี้สำหรับการเล่นหมอหมดแล้ว หมดจริงๆแล้วแหละสำหรับการเล่นหมอไม่น่าเหลือแล้ว